ผมจะอ่านช้าๆนะครับเผื่อคุณหมอได้เตรียมตัวนะครับ
ครับครับ
อยากให้คุณหมอทบทวนท่าออกกำลังกายปั๊มต่อมน้ำเหลืองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ จะเอาจริงๆอ่ะ
ครับท่าไหนครับ
เอาจริงๆเลยเนี่ยคือเรื่องน้ำเหลืองนี่มันเป็น มหัศจรรย์ของคนอ่ะ
ครับ
คือเวลาเส้นเลือดมันมีไปเลี้ยงส่วนปลายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็จะกลับมาไม่ได้ถ้า ไม่มีการบีบรัดกล้ามเนื้อกับการปั๊มกล้ามเนื้อเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันก็จะเคยขึ้นเครื่องบินไหมฮะมันหนักขาตึงนะนั่งนานๆตึง
อืม ครับ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เพราะว่าเราไม่เดินเนี่ยกล้ามเนื้อไม่รัดขึ้นมาแล้วแขนเหมือนกันมันคือตึงมากเลยฉะนั้นถ้าเราไม่ปั๊มด้วยกล้ามเนื้อเนี่ยน้ำเหลืองมันไม่หมุนเวียน
ค่ะ
การต่อสู้ไวรัสนะฮะระบบ ต่อสู้ไวรัสคือเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เขาเรียกแมคโครฟาจนะและขนาดเล็กต่างๆเนี่ยมันอยู่ในน้ำเหลืองแล้วอยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองที่สร้างมันขึ้นมานะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ปั๊มให้ระบบมันเคลื่อนไหวดีๆนะ ร่างกายเราจะสู้กับไวรัสได้น้อยมาก
ครับ
ก็เลยคิดว่าปั๊มง่ายที่สุดคือใช้แขนเพราะใต้รักแร้เราเนี่ยนะเดี๋ยวผมยืนนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ใต้รักแร้เราก็จะมีต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ทางเส้นทางน้ำเหลืองเยอะแยะเส้นทางน้ำเหลืองก็จะเข้ามาพาน้ำเหลืองมาที่หัวใจนะเขาง่ายๆคือแกว่งแขนนะ หกท่าเนี่ยแกว่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แกว่งแบบว่ายฟรีสไตล์ท่าที่สอง
นี่ทำง่ายๆที่บ้านทำได้เลย
ท่าที่สองเมื่อเช้านี้ผมก็ทำครึ่งชั่วโมงท่าที่สาม กรรเชียงกลับหลังท่าที่สี่ก็คือโยนไปโยนมาโยนไปโยนมา ง่ายๆก็โยนไปโยนมาโยนซ้ายโยนขวาท่าที่ห้าก็เดิน
ครับ
ท่าที่หกก็สลับเอางี้ก็แล้วกันสลับแขนบ่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ต่อกันประมาณ 15-20 นาทีท่าไหนก็ได้ทำบ่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
นะ แล้วแต่ทำแค่นี้เลยครับเป็นการปั๊มน้ำเหลืองที่บริเวณแขนและเหนือตัวพอปั๊มตรงนี้
ครับ